ถึงแบตจะบวม แต่ถ้าเธออ้วนท้วมอย่างนี้ผมก็ไม่เอา ถึงว่าแบตจะเศร้าเพราะรักเขาเราก็ไม่เคยมีดี ถึงว่าแบตจะเสื่อมเพราะรักเลยย่ำยี ถึงแบตจะเสื่อมทุกที นี่เลยพี่ต้องเติมเต็ม อ่ะพี่ เติมเถอะนี่แบตพี่จะหมดแล้วเนี่ย ผมหวังดีเนี่ย ผมเลยให้นี่นี่พี่เอาไปเติมเต็ม น่ะพอนั้นพี่ก็อ้องแดกพี่ก็งงไปหมดเลยเอามาพูดเยอะลองไปสั่งกันดู
ของพี่เอา iPhone เอา Type C มา
อ้าวใช่ครับพี่ มีไอโฟนก็มีโถ
อ๋อมีเหรอเอ้ย
มี
เออ
มีใครบอกไม่มี
ได้ว่ะ
ของจริง
ไอ้สัตว์แล้วดึงไงมึงดึงให้กูดีล่ะ
นี่ไงพี่เสร็จปุ๊บนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่นี่เสียบเลยเวลาเสียบมันจะร้องไงใช่ไหมพี่นี่เสียบเสร็จปุ๊บอ้าวเข้าเลย
อ๋อเหรออ๋อ นี่เหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เข้าเลย
เด็กดิ
เล็กเลยเอามาไม่พูดเยอะเนี่ยตะกร้านี่ฝากไว้นี่เอาไปมาไม่พูดเยอะ
น้ำลายกระเด็นเลยไอ้สัตว์หลักฐานไอ้เหี้ยมึงเคลียร์เลยนะ ไอ้เหี้ย